สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้มาอัปเดต ลูกวัววากิว ตัวแรกของ Lert Farm ค่ะ น้องยาลิสเกิดวันที่ ห้า เดือนมีนาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ค่ะ น้องยาลิสเป็นลูกวัววากิวตัวแรกที่เกิดใน Lert Farm ซึ่งทางเราก็ไม่รู้ประวัติที่มาที่ไปของสายพันธุ์ทางพ่อ ทางเราก็นึกว่าลูกวัววากิวจะตกลูกออกมาเป็นสีดำ แต่สีที่เห็นก็เป็นสีโอวัลติน ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ทางเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าน้องยาลิสมีสายพ่อเป็นสายพันธุ์อะไรกันแน่ค่ะ หากท่านใดมีประสบการณ์ช่วยแนะนำเราด้วยนะคะ แม่พันธุ์พื้นฐานวากิว แม่ยูริ ตกลูกในช่วงกลางคืน เวลาประมาณตีสาม ก็ถือได้ว่าคลอดง่าย แข็งแรงปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ สำหรับที่เราเห็นนะคะ แม่ยูริมีน้ำนมเพียงพอสำหรับลูกค่ะ ถือว่าเป็นความโชคดีของเราค่ะ เห็นลูกวัวกินนมได้ แข็งแรงร่าเริง ทางเราก็ภูมิใจค่ะ ที่สามารถเลี้ยงดูเขาออกมาได้ดีค่ะ ช่วงแรกที่แม่พันธุ์พื้นฐานเข้ามาใน Lert Farm นะคะ สภาพดูแทบไม่ได้เลยค่ะ ผอมแห้ง มีหมัด มีเห็บเต็มตัวเลยค่ะ ทางเราก็มาดูแลอย่างดีค่ะ ปัญหาของการไปซื้อวัวในตลาดนัดนะคะ เราไม่สามารถรู้ที่มาที่ไปของสายพันธุ์ทางพ่อที่ผสมได้ค่ะ ทางนายฮ้อยก็ไม่สามารถให้รายละเอียดกับอะไรกับเราได้มากค่ะ ถือว่าโชคดีมากที่แม่ยูริตกลูกออกมาเป็นเพศเมียค่ะ ทางเราก็จะเลี้ยงดูเพื่อที่จะเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกต่อไปในอนาคตค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ